เหลืองเนี่ยอะไร
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Sinners กันอีกแล้วนะครับ วันนี้
อุ้ย
วันนี้ผมมา cast เกมนี้ครับ วันนี้มา cast เกมนี้ chapter สามนะ อาจจะแบบอาจจะเล่นนานนะครับ
โกงอ่ะ
เลยอะ
โอ้ย
แต่ที่ผมจะไม่สุดนะ ไม่งั้นไม่ได้
คิว
เล่นกันเลยครับผม เข้าเลย ตัวเหล็กปิงซะด้วย คนผมปิง ช่วยด้วย ผมปิงโอ้ ผมปิง
เอาพี่เฮ้ยเปิดโปร
ผมปิงคนไปแล้วปี
พี่
ว่าเราไปเล่น chapter สี่
อะไรเนี่ย
ไป คนเราเล่น chapter สี่กัน chapter สี่แบบไม่ค่อยเนี้ย
เอ้ย
มันไม่ค่อยยากแต่
เปลี่ยน
ปิงไม่หรือเปล่าไม่รู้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 พูดใครวะ คุณเนี่ยผมพูดกับคุณ ขอเปลี่ยนตัวละครนะครับ เปลี่ยนเป็นไอ้หน้าบึ้ง ครับ เล่นหนึ่งดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับผม ไปอีกแล้วจะเล่นแล้วนะปิงเนี่ย แต่ที่ผมชอบมันจะไม่ปิง
นี่ไงพี่ฆ่าผมไม่ได้หรอก
เรียบร้อยก็ไม่เหลือ
ไอ้
เกมนี้ไม่เหลือสักด่านสนาย
รันเนอร์ว่ะ
อ่ะ วันนี้ก็เลิก cast ก่อนนะแต่ สองนาทีผมว่ามันไม่สะใจว่ะ
แม่นจริงวะนี่โอ้
ผมจะเล่นเกมต่อสู้ผมสู้เพียงสองคนกับเพื่อนผมอีกหนึ่งคน ดูซิว่าเพื่อนผมจัดการกับผมได้ไหม แต่เพื่อนผมจะไม่พูดอะไรนะครับเพราะเพื่อนผมมันไม่ใช่เพื่อนผม แต่มันเป็น เอ ไอ เหมือนกัน แต่มันเป็น เอ ไอ ที่ใส่กับผมมาตั้งนานแล้ว นี่ครับคนนี้เลยที่ใช้ lightsaber ส่วนผมเหรอ ไอ คืออะไรแล้ววะแต่เรียกว่าอุปกรณ์สเปมันทำได้ทุกอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดเริ่ม map มากดเริ่ม map โดน map ยากโดน map ยากอะไรวะ เอา map เรียบก่อน map เรียบ อ่ะ map นี้เรียบนะ เย้ยไอเขีย
ทุกคนก็ดูเอาว่าคนแก่ยังร้องขอชีวิตอ่ะ
วหยุด มีการสลับตำแหน่งนิดหน่อยเยอะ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  โอ้ไปแล้ว เกี่ยวนักแม่นนักไม่แม่นนักไม่แม่นโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน ฮะมีคนใช้ pickaxe Minecraft มีคนใช้ pickaxe Minecraft มาดิเอาตายไปแล้วไอ้นักมวย โอ้ผมก็จะตายแล้วผมก็จะตาย ที เอ็น ที ที เอ็น ที โอเค level up ขอซื้อของหน่อยนะ ไหนๆก็ level up แล้ว
ผมยังไม่ตาย
ซื้อของหน่อยอันไหนดี
ทำไมเรื่องมันขึ้นไว้อ่ะ โหล
ผมยัง ผมยังไม่ตาย
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ไม่ทำไมต้องเรื่องมันขึ้นไปอ่ะน้องแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
ตังไม่พอ ไปสู้ต่อ
เล่นโปรหรือเปล่าวะได้ข่าวว่าเองชอบเล่นโปรด้วยหรือเปล่าเห็นใน
นี่ก่อน
stream หรือเปล่าวะเองชอบไป stream เล่นโปรอ่ะน้องเรื่องจริงไหมนี่
มานี่ไอ้กระบองงอคง ยี่ยาโอ้โหโอ้โห
ครับมันชมเยอะนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่เห็นนะแต่จริงๆอ่ะไม่เป็นอะไร
รอบนี้มันมันจังวะ ตื้อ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 โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาตายแล้วครับ
เยี่ย โอ้แต่กูเล่น
ผมตายแล้วครับแต่เพื่อนผม
กูแกล้งกูเล่นไม่เป็นอ่ะ
ว่าเหมือนว่า
เพื่อนผมมันยังไม่ตาย
เกาะแตก
แต่ผมตายแล้ว
มาดิ
มีอะไรได้เกาะคือมาได้ไง
เอาแต่หนีเอาแต่หนีเจอกูเจอกูเจอกูเอาแต่หนีเอาแต่หนีเนี่ยเฮ้ยเอาขา
เพื่อนสู้สู้กับไอ้หงอคงให้ได้ ถึงแม้ว่านายจะเลือดน้อยกว่าแต่นายพลังโหดกว่าไอ้หมอหงอคงเออแพ้ไปเออ
โหนกมึง ขามาที่ไหนแหละน้องเจอ
จับขามัน
โคตรเหลี่ยม
ดีผลักมันออกไป
ไม่เอาเอาเอาที่หลบอุ้ย
ไอ้หงอคงอย่าใช่อย่า
หลบเหรอ หลบเหรอมาดิ
เออแช่มัน
อยู่นี่ไงอยู่ในใจเสมออยู่ในใจเสมอ
ชนะแล้วครับ
โดนอุ้ย โอ้เล่นแต่บนฟ้าอย่าเล่นบนฟ้าดิน้องไม่เอาเล่นบนฟ้าไม่เอาไม่เอาไม่เล่นบนฟ้าดิแน่จริงก็ลงมา
รอบที่สาม
เล่น
เอาเล
เล่นบน
ย
เอาไม่เกี่ยวเองเล่นกับคนอื่นไม่เกี่ยวแต่นี่เล่นกับพี่ไม่เล่นบนฟ้าโดนแล้วนี่ไงไอ้หนุ่มว่าไม่
โอ้โหเท่ เว้ย เยอะ
รอด
โอ้ หล่นลงมาเอาเฮ้ย
โดนว่ะ
อ่าแล้วแล้วโดนเผาปลา
โอ้
อุปกรณ์ห้อยโหนแบบสไปเดอร์แมนไปเลยเฮ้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 ยมันจะตึงกันไปแล้ว
เป็นคนเดียวเหรอโอ้เล่น เล่นแต่บนฟ้าไอ้โหนกเล่นโปเปล่า
ไม่ได้โป๊
เฮ้ย ไอ้เคี้ยว ไอ้ค้อนยังไม่ตายตายแล้วกาก
มาดินี่ไงบอกมันยิงไม่โดนบอกมันยิงไม่โดน
สไปเดอร์แมนจริงไหมล่ะเกี่ยวได้อย่างไกล
สามทับสามไม่รอดไม่รอดไม่รัอดพูดอะไร
ชนะแล้วคร บ
ไอพี่ไอไอพี่ไอแบบนี้ผมไปแล้วพี่ไม่เรียกไม่
ไว้
ขอ reset
เรียก
อะไร
ครับผมเพราะผมจะเปลี่ยนอาวุธนะ
ไม่เอาอย่างนี้ดิอย่าเอาอย่างนี้น้องไม่ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก
ไม่เรียกไม่เรียกแป๊บนึงพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่เรียก
ดาบคาตานะเลย
ไม่ตลกไม่ตลก
รอบที่หนึ่ง
ไม่เรียก
และเองท้า
มา
บ
อะไร
พี่เดียว
ายไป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 
เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
แล้วถ้ามึงบิดกูล่ะน้อง
ไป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 โอ้โอ้เมื่อกี้เหมือนมีปลาวารี
เพื่อ
ปราณวารีแสดงว่าคนสร้างน่าจะดูทันจิโร่มานะดีมอนสเลเยอร์ดาบพิฆาตอสูร
นี่ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ไอ้โหนกมันบิดผมไปนะผมก็เลยทักแชทน้องมันไปนะมึงไปไหนไอ้โหนกกลับมาเลยหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมไอ้โหนกมันบิดจริงคือมันไม่ตอบผมเลยเว้ยคือตอนนี้มันก็สี่จะสี่ทุ่มแล้วคือมันไม่ยอม
ปราณวารีกระบวนท่าที่สิบ สายน้ำไร้จุดจบ เว้ย สายน้ำไร้จุดจบสายน้ำไร้จุดจบไม่ไม่ไม่ทันจิโร่จะตายไม่ไม่อ่ะทันจิโร่ตายแล้วเรียบร้อย
อ้าวคุณผู้ชมครับไม่สามารถส่งข้อความของคุณได้สาเหตุส่วนมากเป็นเพราะคุณไม่ได้แชร์เซิร์ฟเวอร์กับทางคู่รักโอ้โหคือมันบล็อกผมนี่คือโฉมหน้าของมันนะครับ มันให้เห็นแค่คอแต่มันไม่ให้เห็นหน้านี่โปรไฟล์มันเร็วมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองอีกรอบนึงได้ไหม โหลอ่ะอันนี้คือโดนบล็อกใช่ป่าวะอันนี้น่าจะโดนบล็อกนะคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้คือบิดจริงเหรอเนี่ยไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะโทรไปในเฟซนะโทรถ้ามันบล็อกเฟซอีกก็คือคลิปนี้จบเท่านี้แหละ
โอ้ผมแพ้ครับ รอบที่สอง
นี่ครับเฟซไอ้โหนนะส่วนเอาฮัลโหลน้องไอ้โหนก
นี่
ว่าว่าไม่เรียกไม่เรียกอยู่พี่ไม่เรียกอยู่ไม่เรียก
ทำไมเสียงเบาจังอ่ะไปไหนไปไหนเปิดกล้องเลยเปิดในเฟซเลยเปิดกล้องในเฟซเลย
หุย หุยน้ำแข็ง หู
ไม่เรียกอยู่พี่ไม่เรียก
โอ้ย
ไม่เรียกอยู่จริงๆมันไม่เรียกอยู่พี่มันไม่
โอ้โหโอ้โหโอ้
ไม่แล้วแล้วทำไมเองมาบล็อกพี่ในดีอ่ะ
ย
ไม่ได้บอกพี่
มาดีสบายสบีได้สบายดีโอ้
เอาทำไมมันเปิดหน้าจอไม่ได้
ในอ่าในในในเฟซอะ
โอ้โอ้จด โอ้โดนกั้นอี
เห็นแล้วอ่ะเห็นแล้วอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหน้าไอ้โหนกแล้วทุกคน
ก วนท่าที่สิบ
ไหนไหนไหนขอดูชมหน้าหน่อยน้องขอดูชมหน้าหน่อยชมหน้าอันรอเรา
ไป ดาบเจอกับดาบกลายเป็นซุปเปอร์ดาบ
เอาว่ะเอาว่ะ
ไปเลยขบวนท่าที่สิบ
เอ้ยจะดวงตา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอเขียวโดนดักมุม
ดูดวงตา ลูกผู้ชายเปล่าคำไหนคำนั้นแปะแป้งทาแป้งขาวอ่ะ
ยา
ทาแป้งแป้งเนี่ยแป้ง
โอ้แป้งเก้าจิ๋มน้องขอดีๆขอดีๆเอาดิน้องเร็วๆอย่าโอ้ยเอาเฮ้ย
โอเค ชนะแล้ ว อีกรอบหนึ่งอีกรอบโฆษณา What the hell
ขาวจริงขาวโบ๊ะอันนี้ขาวโบ๊ะโอ้โหโอ้โห
แป้งโบ๊ทแป้ง
รอบที่สาม
อยู่อยู่ประเทศไทยปะเนี่ยทำไมหมอกลงอ่ะ นี่อยู่ประเทศไทยปะครับเนี่ย
อยู่เขมรอยู่เขมร
อ่าที่เมื่อกี้มันแบบนั้นนะผม
หมอกลงเฉย
ตัดต่อ
เอาอันนี้ขาวผ่านเลยน้องไหนไหนนักข่าวจุดดำจุดดำ
อ้อ มาถึงก็ตายเลย อ๋อ มีคนใช้ดาบคาตานะเหมือนกัน
ไม่ต้องโชว์นะน้องไม่ต้องโชว์นะถ้ามึงโชว์นี่มึงโรคจิตเลยนะอย่าหาโชว์นะน้อง
เพื่อนอย่าตุย เพื่อนอย่าตุย เพื่อนอย่าตุยเพื่อนอย่าตุย
ไม่โชว์ไม่โชว์อยู่แล้วพี่ไอ้ดีดีโอ้ยอายเขาโอ้
อย่าตุย อย่าตุยอย่าตุย
อ๋อทำทรงอายแล้วมาท้าพี่ทำไมล่ะ
อย่าตุยอย่าตุย
ไอ้ตอนแรกไม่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 
เออเพื่อนเลือดเยอะ เพื่อนเลือดเยอะเออ
โกง
เอาขี้โกงอะไร
ไอ้ฟ้าสู้ๆไอ้ฟ้าสู้ๆ
โมจิอ่ะ
เออ สู้มันเออแช่มัน
เองบอกพี่ว่าให้พี่เล่นโหมดโมจิคืออะไร
อ่าเดี๋ยวแถมให้อีกรอบเดี๋ยวแถมให้อีกรอบ
อย่าทุบอย่านะไอ้เขียวเอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแถมด้วยว่ะมีแถมด้วยว่ะไอ้นี่เป็นลูกผู้ชายพันดีว่ะฮีโร่ฮีโร่เฮ้ย
อ ชนะแล้ว ซื้ออุปกรณ์ใหม่นะ
โอ้โห ขาวจั๊วขาวจั๊วไหนพูดขาวจั๊วดิพูดขาวจั๊วดิ
เอาจัว
ไอ้โด
เอ่ม
ไอ้โดมันของจริงว่ะไอ้นี่มันลูกผู้ชายตัว
เฮ้ยโอ้บอดเหรอ
จริง โอเคน้องสมใจอยากแล้วสมใจอยากแล้วลูกผู้ชายนะคำไหนคำนั้นคำนั้นนะน้องเสียใจไหมเนี่ยเสียใจไหม
แล้วทำไมถือเนี่ย อ๋อหลอดสีขาวๆนี่คือ
พี่ปอยลงไปฟ้องพี่
อะไรอ่ะ อ๋อเรือสีขาวๆนี่คือ โอ้
ไอ้นี่มาเวบ้านนะมาเวบ้านนะ
อ๋อหลอดที่จะบินได้ยาวๆใช่ไหมอ่า
โอ้
นี่สู่เดินฟ้า
มันวางสายหนีผมเลยว่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่านะครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้นะก็คือทุกคนอดเห็นหน้าผมนะแต่ว่าได้เห็นหน้าไอ้โหน่งแทนแถมหน้าขาวด้วยเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครอยากจะมาท้าพี่อีกพี่บอกเลยนะว่าพี่ไม่ขอรับคำท้านะเพราะว่าเรียมเกินไป
อุ้ย โยนไปได้ด้วย โยนไป โย นโอ้โหบอดโคตรเท่โคตรเท่เลย โคตรเท่เลยแต่ตัง เหลือศูนย์บาท ตอนแรกนึกว่าตังเหลือสิบห้า
เรื่องของเจ้าของไม่เห็นหน้าบอกเลยครับว่าไม่มีทางได้เห็นหน้าพี่แน่นอน
อ้าวหมดแล้วยังใช้ได้อีก โยนไป โอ้โห ไอ้เท teleport เลือดอย่างเยอะ
ไอเหลี่ยมเอ็งเห็นไหมพี่รอเอ็งอยู่ที่ท่าน้ำ
ไอเหลี่ยม
ควันเลยเนี่ยล่ะเอ็งมาหรือยังเนี่ย
ของไอ้แก่
อ่ะอ่ะ
อุ้ยช่วยด้วยช่วยผมด้วย
น่ะน่ะไม่ตายเพราะเลเวลเยอะนั่นแหละเหลี่ยมเอ้ย
ผมผมผมแพ้แน่เลยผมแพ้แน่เลยผมแพ้แน่เลย แพ้แน
ไงล่ะ
่
เอ้ย
เฮ้ย ปาดหัวชนะ ปวด
อยู่แล้วแต่อากาศก็ตายเหมือนเดิม
ปาดหัวชนะ
ไอโยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมากับไอ้สองเหลี่ยมอีกแล้วนะครับผมก็คือไอ้เหลี่ยมกับไอ้แก่นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนที่ผมเคยบอกไปทุกๆคลิปนะผมก็คืออย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อพี่ด้วยนี่เลยสองตัวนี้หรือจะไอ้เหลี่ยมกับไอ้แก่ก็ได้อย่าลืมนะครับเสื้อพี่ติดโรบัคมันมาเข้าเรื่องเลยครับทุกคนตอนเนี้ยพี่ก็เลเวลสี่ร้อยแล้วนะพี่ก็จะต้องทำการเปลี่ยนฝีมือแล้วนะครับผมก็คือมันครบห้าสิบเวลแล้วนะครับพี่จะทำการเปลี่ยนแต่ว่าใครจะเป็นคนสุ่มไอเหลี่ยมหรือพี่
เก้านาทีแล้วครับ โย ช่วยด้วยช่วยด้ว ย ขี่เล ย นายจะมาเที่ยวทะเลกับฉันไหม ไปเกาะผีอ่ะ ผีปอบกินตับ อุ้ย อุ้ยโก ง ขอบคุณที่ขัง จะได้ไม่มี damage นี่ เฉียวหัวเฉียวหัวแบบใหม่
พี่
โอเคเงินเองมีไหมเนี่ย
มีครับแต่ผมแบบเก็บไว้สุ่มให้พี่ไง
ยาโอ โดน teleport
โอเคนั้นงั้นให้พี่สุ่มก่ อนใช่ปะ
โอ้ จบ บน hoverboard อีกแล้ว
โอ้แม่งไม่ทันตั้งตัวเลยมาถึง warp เลยเหรอน้องมาเราไปใช้สูตรคนดูดีกว่าตอนเนี้ยพี่มีอยู่แปดแสนเว้ยแล้วถ้าเกิดว่าสุ่มเดี๋ยวดูดิว่าใช้เงินเท่าไหร่ใช้เงินทั้งหมดแปดหมื่นห้าโอเคเงินเหลือเฟืออยู่น้อง
อีกสองรอบสุดท้ายครับสองรอบสุดท้า ยไปเลย เฮ้ย เฮ้ยรอบนี้ผมทำ damage ได้หมู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย hoverboard โคตรแรงโคตรแรงเฮ้ยมีคนใช้ sniper
เดี๋ยวเราใช้สูตรคนดูกันเลยดีกว่า สูตรนี้เลยเว้ยสูตรมีอยู่ว่าหนึ่งเซตราคาที่ต่อลิงสองยืม
โอ้โอ้โดนล็อกคอ ครับ
สุ่มสามสุ่มได้ผลแฝงเอาแล้วเองจะยิงพี่เพื่อ
ครับ
มาทำตามสูตร
เมื่อกี้แม่ผมเรียกครับไม่เป็นไรนะก็ดูต่อไปเลย รอบสุดท้าย โอ้โหเขาเรียกว่าเฉียวแบบกลับหัวเฉียวแบบกลับหัวเรียกว่าเฉียวแบบกลับหัว โอ้โหโอ้โหเฉียวแบบกลับหัวโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักบัก ไปไปไปต้นเชียร์เขียวหรือฟ้าครับ เขียวกดหนึ่งฟ้ากดสองเลย ฟ้า ฟ้าคือทีมผมโอ้ย หูกระเด็นเลย ไป โอ้โหผมตาย เพื่อนฝากด้วย แต่ปืนกล้วยเองจะชนะไม่ได้ ปืนกล้วยมันจะถึกเกินไปแล้ว เออดีฟ้าเลือดเยอะอยู่ สู้มันสู้มันเออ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  ปาดมาดิ skill สุดท้ายเอาเลยเออ ชนะแล้วครับ โหมดสุดท้ายโหมด boss fight ผมจะเอาเพื่อนผมที่เป็น ซี พี ยู hard และปิดอาวุธให้กับเขานะ ไม่ต้องเปลี่ยน เออ มันใช้อาวุธที่ถนัดที่สุด เอาเลย รอบที่หนึ่งโอ้โหได้อันแดงเยี่ยม ตายไปตกทะเลเพื่อนไม่ ชนะแล้ว รอบที่สองของการสู้ โอ้ รอบที่สอง ลอยขึ้นฟ้าไป ไม่ต้องมาตรงนี้เลย ชนะ เข้าสู่รอบที่สามของการสู้กับบอส ไปติดมันเออฮะสไปเดอร์แมน เจ็ด รอบที่สี่ของการสู้กับบอส ไม่ เวลาใกล้จะหมดแล้ว เกิดมาติดแบบนี้ แต่ให้ด่านเรียบมาเนี่ยนะ ต้องฆ่าให้ตายอย่างเดียว เอาอย่างนี้ถ้าผมฆ่าบอสตัวนี้ตาย ทุกคนต้องกด subscribe นะ Yes กด subscribe เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ